สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสำหรับวันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอถ้ำพรรณราครับโดยกระผมพงศักดิ์บัวจันทร์พัฒนากรผู้รับผิดชอบตำบลดุสิตอำเภอถ้ำพรรณราจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปไป
วันนี้นะครับก็ได้ลงมาในพื้นที่ที่กลุ่มสตรี ช่างเสริมสวยของหมู่ที่สองตำบลดุสิตอำเภอถ้ำพรรณราจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับตามแนวทางของท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนในการขับเคลื่อนงาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่ง ท่านมอบหมายให้ ลงมาในพื้นที่นะครับโดยพัฒนากรต้องลงพื้นที่เพื่อมาเยี่ยมกลุ่มองค์กรที่อยู่ในภารกิจของงานกรมการพัฒนาชุมชนนะครับก็เพื่อมุ่งหวังที่จะสร้าง กลุ่มองค์กรนะครับโดยเฉพาะกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้เป็นกองทุนที่เป็นแหล่งทุนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับในการที่จะไปสร้างงานสร้างรายได้นะครับแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับวันนี้ก็ได้ลงมาในพื้นที่พร้อมด้วยท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็มีสมาชิกกลุ่มกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอันนี้เป็นกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ เสริมสวยหมู่สองตำบลดุสิต
เสริมสวยนะครับก็มาติดตามนะครับแล้วก็ให้กำลังใจนะครับก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่า ในส่วนที่ท่านได้ใช้บริการในเรื่องของเงินทุนหมุนเวียนนะครับซึ่งเพิ่งจะได้รับอนุมัติรอบล่าสุดโดยผ่านคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับตำบลผ่านคณะทำอนุกรรมการ กลั่นกรองระดับอำเภอและก็ระดับจังหวัดนะครับซึ่งของเราได้รับอนุมัติมาเท่าไหร่ครับ
สองแสนค่ะ
สองแสนบาทนะครับวันนี้ได้จัดซื้ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับก็เราประกอบ
ค่ะ
กิจการเป็นเรื่องของการเป็นช่างเสริมสวย
ค่ะ
นะครับก็โอกาสนี้ผมในฐานะที่เป็นพัฒนากรผู้รับผิดชอบประจำตำบลดุสิตนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คุณยายด้วยนะครับแล้วก็ทางสมาชิกกลุ่มกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับก็คาดหวังว่านะครับท่านจะสามารถดำเนินกิจการประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ส่งผลให้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของท่านมีงานมีรายได้นะครับแล้วก็ส่งผลให้หมู่บ้านชุมชนนะครับสามารถที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากนะครับ บรรลุเป้าหมายนะครับทั้งในระดับพื้นที่ระดับจังหวัดและก็ในส่วนของเป้าหมายของโครงการพัฒนาชุมชนตามทิศทางการขับเคลื่อนงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีพร้อมกันครับ